พี่เก่งเล่นเกมนะครับ กับเกม Black Desert Online ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัดคลิปไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม quest นี้เป็นเควสแมกนูส EP สอง แล้วนะครับ พี่เก่งก็จะมาสรุปให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแนวทางในการทำ quest เพื่อที่จะทำให้ quest นั้นง่ายขึ้นนะครับ แต่การทำ quest ก็ยังต้องใช้เวลาอาจจะถึงครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงในแต่ละ อี พี นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เป็น cutscene ที่ไม่สามารถข้ามได้ด้วย มาถึงตรงนี้นะครับ ก็วูจูเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องบนโลกมนุษย์ที่มันวุ่นวายสับสน แล้วก็มีสงครามเกิดขึ้นนะครับ ทำให้วูจูเนี่ยได้มากักตัวอยู่ในแมกนูสนะ แล้วก็เห็นเราเนี่ยเข้ามาในแมกนูสได้ด้วยเหตุบังเอิญอะไรบางอย่างนะครับ ก็อยากจะให้เราเนี่ยช่วยแก้ไขปริศนาต่างๆที่วูจูได้ทำเอาไว้ แล้วก็ทำจนลืมอะว่างั้นเถอะ ไม่สามารถที่จะแก้มันได้อีกนะครับ ถ้าแก้ได้เนี่ยไอ้วูจูเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วนะครับ วูจูก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยช่วยไปแก้ให้หน่อยนะครับ ขอร้องเลยประมาณนั้นนะครับ เราก็เข้าไปแก้ไขนะครับ ในด่านนี้นะครับ เรียกเป็นด่านเลยกัน เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับอิมจมูกแดงแสนเศร้า ซึ่งแม่ทัพอิมจมูกแดงเนี่ยก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ เราก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือไปหาไข่มุกทั้งหมด ห้า เม็ดด้วยกัน ในระหว่างที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับ ห้ามโดนแม่ทัพอิมจมูกแดงเป็นอันขาดนะครับ ถ้าโดนเนี่ยเราจะกระเด็นออกมานอกถ้ำนะ เนี่ย ถ้าเราไปโดนมานะครับ เราจะกระเด็นออกมาอยู่ปากถ้ำนะทีนี้เนี่ยแม่ทัพอิมมันก็จะเดินวนไปวนมาแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงเสาตรงกลางเนี่ยมันจะมีที่วางไข่มุกนะ ให้เราหาไข่มุกในถ้ำนี่แหละนะครับ มีทั้งหมด ห้า เม็ดด้วยกัน ให้ถือไปแล้วก็นำไปวางให้ครบนะ พอเราไปวางแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะนับจำนวนนะว่าเหลืออีกสี่ เหลืออีกสาม เหลืออีกสอง เหลืออีกหนึ่งนะครับ เราก็มีหน้าที่หาของแล้วก็เอามาวาง ในระหว่างที่วางเนี่ยก็ต้องหลบอิมจมูกแดงด้วยนะครับ อย่าให้มันชนตัวเรา เมื่อเราได้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินออกมาห่างๆสักนิดนึงนะครับ ไข่มุกก็จะหายไป แล้วก็จะมีแมวตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยก็จะเรียกแล้วก็นำทางให้เราออกไปนอกถ้ำ เราก็เดินตามแมวออกไปนะครับ แมวอาจจะตัวดำแล้วก็มองเห็นยากนิดนึงนะครับ ก็เดินมันออกไปแล้วมันก็จะพาไปเจอกับแมกนูสที่คอยมารับเรานะ จะเรียกว่าอะไรเดียยานอวกาศเล็กแล้วกัน <laughs> มารับเราเราก็จะต้องพูดคุยกันสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบน แล้วเราก็กระโดดลงเข้าไปในแมกนูสอันนี้เลยนะครับ แมกนูสอันเล็กเนี่ย เราก็จะกลับเข้าไปสู่แมกนูสอันใหญ่ อ่า เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วก็คือหาไข่มุก ห้า เม็ดไปวางที่ จุดตรงกลางที่แม่ทัพอิมอยู่ ก็จบ quest แล้วนะครับสำหรับส่วนนี้นะ พบกัน อี พี หน้าครับ